คุณผู้ชมคะการที่ช้างป่าเข้าไปหากินและทำลายพื้นที่เกษตรกรรมในหลาย ๆ พื้นที่ได้ส่งผลกระทบต่อผู้คนในระดับชุมชนนะคะหนึ่งในนั้นก็คือที่บ้านนาอีสานจังหวัดฉะเชิงเทราแล้วชาวบ้านที่นั่นปรับตัวอย่างไร ติดตามจากคุณวิรดาแซ่ลิ่มในช่วงนักข่าวพลเมืองค่ะ
เป็นเวลาเกือบ 2 สัปดาห์ค่ะ ที่กลุ่มนักศึกษาบัณฑิตอาสาสมัคร วิทยาลัยพัฒนศาสตร์ ป่วยอึ้งภากร มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เดินทางเข้าไปเรียนรู้การใช้ชีวิตของคนกับป่าที่บ้านนาอีสานจังหวัดฉะเชิงเทราสิ่งที่พวกเขาสนใจคือการอยู่ร่วมกันของคนกับช้างค่ะ พวกเขาจึงได้ออกติดตามการทำงานของคนที่นั่นกับภารกิจป้องกันผลผลิตทางการเกษตร
คืนหนึ่งทับต้นหนึ่งคืนหลังก็ทับอีกคืนหลังก็ทับอีก ทับจนเป็นแถวเลยนะดูสิ
นี่คือร่องรอยของช้างป่าที่เข้ามาในพื้นที่เกษตรกรของชาวบ้านนาอีสาน ตำบลท่ากระดาน อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา ความเสียหายเช่นนี้เป็นเพียงตัวอย่างเล็กน้อยที่พ่อเสมียนบอกกับเรา หมู่บ้านละแวกนี้มีอาชีพเกษตรกรรม พืชผลที่ปลูกไว้เป็นแรงดึงดูดสำคัญที่ทำให้สัตว์ป่าโดยเฉพาะช้าง ลงมากินและทำลายพืชไร่อยู่เสมอ
เขาไปไล่ซอยกันที่เราน่ะ
การเฝ้าเวรยามจึงเป็นหนึ่งในกิจวัตรประจำวันที่ชาวบ้านนาอีสานขาดไม่ได้
กินต้นกล้วยต้นหยังไปพยายามย้ายเขาในหมู่บ้านนั่นแหละ
อืมอืมอืม
เขาในหมู่บ้านเนี่ยเดือดร้อนหมดบ้านเนี่ย
มีหลายตัวบ่ตามที่ว่าพ่อ
ประมาณสามกันมาสามมาสี่
อืม
ประมาณนี้แหละ
ข้าวเริ่มออกรวง มันสำปะหลังกำลังงาม อ้อยก็โตเต็มที่ ช่วงนี้เป็นฤดูเก็บเกี่ยว แน่นอนว่าเมื่อคนรู้ ช้างก็รู้ พวกมันมีสัญชาตญาณเช่นกันว่า อาหารที่ชาวบ้านปลูกไว้พร้อมแล้ว แต่เนื่องจากช้างและคนตกลงกันเพื่อแบ่งปันผลผลิตไม่ได้ จึงทำให้คืนนี้ชาวบ้านต้องออกเฝ้าเวรยาม เพื่อปกป้องพืชผลของตนเองเหมือนเช่นทุกคืนที่ผ่านมา กระท่อมตรงนี้คือจุดรวมตัวของชาวบ้านที่ออกลาดตระเวน ตลอดระยะเวลาที่เราออกสำรวจยังไม่พบว่ามีช้างบุกเข้ามาในไร่นา แม้จะไม่ได้เห็นภาพช้างป่าอย่างที่ตั้งใจไว้ แต่ชาวบ้านบอกว่านี่ควรนับเป็นข่าวดีมากกว่าข่าวร้าย
ตรงนี้มันนั่น มันจะไปหากินคืออาทิตย์หนึงมันค่อยวนเวียนมาเทียนึง
อืมอืม
มาครบรอบ
อืม เขาก็บอกมาเฝ้าตลอดเลยบ่
มาเฝ้าตลอด
อืม พี่ พี่มาตลอดเลย
คือมาเฝ้าก็ต้องมา เฝ้าเมื่อน้องมาเฝ้ามา เฝ้าระวัง
อืม
ระวังเขามาแล้วเขามาเขาจะได้ไล่
อืมอืมอืม
เขาจะได้ไล่เด็ดเพื่อเป็นถือว่าเขาอยู่นี่เขาจะยินสร้างอย่างนี้มันจะตื่น เด้ ตื่นแล้วก็จะ
อ๋อ
หนีไปอย่างไม่ใช่
อ๋อ
ต้องหนีไปอย่างไม่ เขากัน ยังอีกระวังอีกเนี่ยเพราะว่ามันสิมาอากาศจะร้อนไม่อีก
อืมอืม
อย่าไปโดนลวดเด้อนั่นน่ะ
อืม
เอา ที่นั้นลวดได้นี่
อืมเนี่ย
อัน นี้ลวดใส่ไฟได้นี่
อืมนี่บ่
รับจ้าง
ช็อต
นี่อันนี้นะ
อืมอ๋อ
อันจัดไฟ
อืม
ปัดไฟอ้อมนี่ป่ะเนี่ย
อืม
ดงนี่
เป็นหยังต้องช็อตไฟล่ะ
ต้องจับไฟคือหมายถึงว่าบางครั้งเขาไปรับเป็นบ่ล่ะ
อืมอืมอืม
คือคนเขามีโอกาสรับ
อืม
คือมันเพี้ยแล้วหลายๆขึ้นออกไปมันสิบัดนี้แล้วมันสิ ความสะสมมันจะเพี้ยกัน
อืม
อาจจะรับไป บัดนี้สร้างมาปั๊บมันสิบ่มันถือไฟนี่มันสิห้องเอ๊ะเขาก็สัญญาณเขาก็ถือว่าเขาตื่นเลยบัดนี้
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เขาก็ต้องตื่นขึ้น
อืมอืม
ไฟฟ้าจากแบตเตอรี่รถยนต์ ประทัด
แล้วพ่อบ่อย
เป็นหนึ่งในเครื่องมือไม่กี่อย่างที่ชาวบ้านใช้เพื่อป้องกันไม่ให้ช้างป่าลงมากินพืชไร่ แต่ในพื้นที่บ้านนาอีสาน ซึ่งอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไน
คือพ่อก็มาเฝ้าเพื่อ
พื้นที่ป่าเกือบ 70,000 ไร่ ช้างป่านับ 300 ตัว รวมทั้งสัตว์น้อยใหญ่ต่างๆอีกมากมาย ชาวบ้านไม่สามารถบอกได้แน่ชัดว่าจะแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างไร
เพราะว่า มันบ่มีแนวกินข้างใน
อืม
สร้างมานี่มันก็ต้องรบกวนชาวบ้าน จำเป็นก็ต้องทางรัฐจะต้องลำบากละบัดนี้
อืม
มันเดือดร้อนเกิน พิกัด แต่ละหมู่บ้านนี่แต่ละครอบครัวนี่บ่เคยเห็นหน้าฮอดหน้าลูกหน้าเมียเด้ ลำบาก เฮาเฮ็ดเฮาก็อยากได้เขาหิวเฮาก็ปล่อยกินของธรรมชาติก็ให้กินแน่อยู่หรอก
อืม
แต่ถึงบ่ถึงกับอาละวาดบ่ทะเลาะกัน
อืม
สร้างแล้วนี่มัน อยากสู่คนแล้วเด้
คนหากิน สัตว์ก็หากิน นี่คือความสัมพันธ์ที่ไม่แนบแน่นนักของคนกับป่า นักข่าวพลเมืองรายงานจากบ้านนาอีสาน อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา
คุณผู้ชมเองก็สามารถร่วมสื่อสารกับนักข่าวพลเมืองมาตามช่องทางการสื่อสารที่ปรากฏอยู่นี้ได้นะคะ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ